เช้าครับวันนี้สายมูเรามาที่ lungdinsum นะครับ ย่านหวานใจนะครับ เราอยากจะพาทุกคนมากินมันเป็นติ่มซำแบบฟิวชั่นดิดู สวยงามไหม กิมมิคค่อนข้างดีมากครับที่นี่ เราสั่งอะไรมากินบ้าง
อันนี้เป็นสายลักที่นี่เลยเป็นเซตนะเซตนี้70 ดอลลาร์ฮ่องกงเขาบอกอันนี้เผ็ดอันนี้มีน้ำด้านในให้กินแบบระวังมีติ่มซำลูกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่หกชิ้น70ชิ้นละ12เดี๋ยวลองดู อ่ะ
อย่าเพิ่งลง
สู้กวางโจวไม่ได้
หลังจากเราทานข้าวเสร็จครับ เราเลือกใช้วิธีนั่งรถบัสครับ ข้ามจากฝั่งฮ่องกงไปเกาะเกาลูนครับ โดยที่เราจะไป ปลายทางที่สถานีแรกของเราคือ วัดเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัม หรือที่ทุกคนรู้จักคือ วัดเจ้าแม่กวนอิมยืมเงินครับ นี่เด็กๆก็ enjoy ได้นั่งด้านหน้าดูวิวไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดีครับ แล้วก็มีการขึ้นทางด่วนด้วยนี่
แล้วทำไมรอบนี้เราไม่ขับรถเที่ยว
จะข้ามไปฝั่งเกาลูนนี่ ความเป็นฮ่องกงก็จะคลาสสิกนะแท็กซี่นะครับ นั่งอยู่มุมบนก็จะทัศนวิสัยค่อนข้างดีมากนะครับ แนะนำเลยใครมีโอกาสไปฮ่องกงแนะนำให้นั่งรถเมล์2ชั้นดูนะครับ รับรองว่าสนุกแน่นอน นี่ครับขึ้นมาบนทางด่วนนะรถก็ค่อนข้าง เยอะแต่ไม่ถึงขนาดที่ติดนะ ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ใครมาฮ่องกงแนะนำให้นั่งรถบัสครับชมวิวไปเรื่อยๆนะ ระหว่างทางก็จะมีการเข้าอุโมงค์ครับซึ่งเป็นอุโมงค์ลอด มหาสมุทรนะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง พาไหว้3วัดครับรถไฟฟ้าสายสีฟ้าครับ
Artarai ครับพาทุกคนมาไหว้วัดแรกวัดเจ้าแม่กวนอิมฮองฮัมนะครับวัดนี้เราจะมาขอยืมเงินนะเพื่อความร่ำรวยนี่เราถุงกระทิงมาเตรียมใส่เงินนี่ ทุกกระทิงมาหมด นี่มีเวอร์ชันนี้ด้วย เวอร์ชันนี้ ไม่ธรรมดา แล้วก็มีเวอร์ชันอาใต้มาให้ครบ โมทุกอัน
นี่ครับหมู่ครบพามาเดินห้างเพื่อจะทะลุไปวัดแชกงต่อครับ
นี่ครับเดินทะลุห้างเพื่อไปแชกงนะจะได้เย็นๆสบายๆ
วิวครับด้านนอกนะมองไปจะเห็นหลังคาเขียวๆนั่นคือวัดแชกงครับลงสถานีที่เราวงกลมที่2เนาะ อันนี้คือบรรยากาศหน้าวัดครับใครมาต้องเจอซุ้มแดงอันนี้ครับ ไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ เราก็เข้ามาไหว้แชกงเนาะหลักๆก็ซื้อธูปนะครับไหว้ตามจุดที่เขาบอกเลยนะครับหลักๆเราก็มาไหว้ตรงหน้าท่านเนี่ยแหละขอพรนะครับหลักๆที่ก็จะขอเรื่องอะไร เรื่องการงานการเงินสุขภาพการเดินทางนะครับแล้วก็ ห้ามลืมหมุนใบพัดเลยนี่เป็นกิมมิคที่แนะนำให้มาที่นี่นะครับ รับรองเด็ดแน่นอนครับตามรอยละ Artarai ไหว้เสร็จออเดอร์เข้ารัวๆครับ เรามาต่อกันที่สุดท้ายครับไปลงสถานีที่ 3 นะ ถ้าใครมารถไฟนะครับนี่ วัดเจ้าแม่กวนอิมซีซ่านนะครับ วัดนี้ต้องมีการจองล่วงหน้าก่อนนะครับ ไม่นั้นเข้าไม่ได้ครับ
จะบอกว่าวัดซีซ่านครับ จองมาเรียบร้อยถูก cancel <laughs> ไม่รู้ตัวมาเสียค่าแท็กซี่เล่น ๆ ไป200-300ใช่ไหมก้า พูดสิ เสียใจไหม ก้ายกมือไหว้ยัง
เราให้แท็กซี่ครับมาส่งเราที่ไทโปมาร์เก็ตนะครับ
โอเค
เพื่อประหยัดค่าแท็กซี่นะ เราก็นั่งรถไฟเข้าไปในเมืองอีกครั้งหนึ่งครับ นี่กับหลาน ทุกคนก็ดูกันว่านี้เดินไปกี่ก้าวแล้วสถานที่ต่อไปครับ เราไปวัดหวังต้าเซียนนะครับ ตอนแรกไม่อยู่ในโปรแกรมแต่เนื่องจากเรามาไม่ได้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะเราก็เลยลองมองมาวัดนี้ครับ ทดแทนครับนี่บรรยากาศในช่วง 3-4 โมงก็คนเริ่มเยอะนะที่วัดหวังต้าเซียนนะครับ เรามาที่มงก๊กครับเพื่อมาช้อปปิ้งครับโปรแกรมที่เราคอยแล้วเจออะไรครับ เจอเฮทีจะพลาดได้ยังไงครับต้องแล้วเรามาต่อที่ร้านมิชลินสตาร์ครับนี่คล้ายๆเสี่ยวหลงเปาก็ใช่ขนมจีบก็ใช่นะแต่กินแล้วมันอร่อยอะข้างในมันมีน้ำอะกัดแล้วมันใช่เลยนี่ เมนูมันเป็นเซต4กับเซต6นะ เรามา8เราเลือกเมนูเซต6กินก็ค่อนข้างจะอร่อยครับ เดี๋ยวลองไปดูว่าแต่ละคนทานแล้วจะมีความรู้สึกยังไงครับ
คนครับ8คน อ่ะกินลองดู ร้านนี้เป็นร้านดังนะ ได้มิชลินตั้งแต่ปี 216 2024 2025 แนะนำเลยร้านนี้ต้องทาน
แล้วเราก็กินมันทั้งลูกเลย พอกินเข้าไปโหโคตรร้อนเลย เพราะว่าข้างในมันเป็นน้ำเนาะแล้วมันก็แบบเพิ่งทำกันเสร็จร้อนๆเลย อาการเหมือนปากจะพองครับ เนี่ยดูหน้าดิ ร้อนสุดๆ จี๊ด แต่ถามว่ารสชาติดีไหม
น้ำแกงแบบร้อนมาก น้ำซุปดีมากละลายมุด ยัดเข้าไปทั้งปาก เดี๋ยวตกกระแส ว่าอยู่ฮ่องกงไม่ได้กินไทยมูทีจะพลาดเหรอ แก้วนี้เท่าไหร่ 32ฮ่องกงก็คิดเป็นเงินบ้านเรามา 130 ชิวๆ ชาจีโยเหมากี่แก้วเนี่ย เหมาเนี่ย นี่ก็เท่ากัน 32อ่ะ
ไข่ไข่ dessert เหมือนของขนมโบราณบ้านเราครับ แต่มาเราต้องทานราคาโคตรแรงถ้วยเป็นร้อย ตอนดึกเราก็ลองมาเดินย่าน causewaybay อีกทีหนึ่งนะ ว่าบรรยากาศที่นี่จะเป็นยังไงนะครับ แล้วเราก็ข้ามไปฝั่งไอตัว Times Square ครับ แล้วก็ไปเดินตรง Lee Garden นะ บรรยากาศก็ถือว่าค่อนข้างสวยและดีมากครับ เนี่ยครับบรรยากาศเราก็เดินชิลๆไป ตรงนี้เป็นซ้ายมือเป็น Bakehouse นะครับ เนี่ยครับร้านนี้ร้านดังเลยใครมาต้องทานนะ และนี่ก็คือจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ตรงนี้คือห้าง sogo เลย สัญลักษณ์ตรงนี้นี่คือจะคล้ายๆตัวฮายาชิบุย่าที่ญี่ปุ่นเลย ใครมาต้อง แนะนำให้มาเดินที่นี่เลยนะครับ เพราะว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่ยอดฮิตนะครับ ของทางฝั่งเกาะฮ่องกง
เรามาจบกันที่ KFC เหมือนเดิมนี่ไก่ชุดนี้ โดนไป 92 ก่อนนะ มีไก่ 3 ชิ้นโปรบวกน้ำเนี่ย 35 แล้วก็มีไก่ 2 ชิ้น มี พัดไข่ มีข้าว มีน้ำ มื้อนี้โดน 92 ก็ได้ซอสมาเยอะหน่อย แล้วก็นี่มีคัสตาร์ดมาให้1ซอง อ่ะ ลุย